สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตจุกูสุกคนเนาะวันนี้กับพอๆกับซองใบเคเจีเส้นเก่าเส้นเกยเนาะวันนี้ใบเคเจีกับอยู่ที่วัดอรุณนะทุกคนพาทุกคนไปบึงบรรยากาศที่วัดอรุณทุกคนไปเบึงกันเลยเลตโกโอเคนะทุกคนตอนนี้เขาก็อยู่หน้าวัดอรุณนะทุกคนอยู่ฟังนี่นะทุกคนอยู่ฟังตรงกันข้ามนะทุกคนเขาสิขามสะพานยาง ไปฟังนั่นเนะทุกคนไปสิเป็นจังใดทุกคนไปบึงไปสมน้ำกันเลยไปเรสโกโอเคดเทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นบนสะพานไปทีรบ้รอยทุกคนเห็นจอมวัดอรุณไม่ทุกคนที่เบคจไปเนาอทุกคนเดีย๋ยวไปยางไปบึงกันเลยนะทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้เฮาก็อยู่ทางเขาวัดอารุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนตอนนี้ทุกคนเห็นนักท่องเที่ยวสาวต่างชาติมาก,กันเยอะมากนะทุกคนเดี๋ยวเฮาไปบึงไปชมนํากันนะทุกคนว่าทางในมันมีอยียงดีนะทุกคนเป็นอย่างสาวต่างชาติจึงมากันเยอะขนาดนี้นะทุกคน ไปไปบึงไปสมนํากันเลยนะทุกคนเรดเกลตตามแคมทางก็จะมีสุดให้เสารนะทุกคนเป็นสุดไทยแบบนี้นะทุกคนราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ1นึอยกว่าบาทขึ้นไปนะทุกคนก็พอได้มาวัดอรุณก็ต้องได้ใส่สุดไทยนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของวัดอรุณและก็มันเป็นประเฟนี้คองประเทศสทยนะทุกคนแน่นอนอยู่แล้วทุกคนเข้าไปในวัดก็ต้องใส่สุด ให้มันสุภาพเรียบร้อยทุกคนเนาะหนักท่องเที่ยวสาวต่งางชามาก็ต้องใส่สุดไทยแบบนี้นะทุกคนเพราะว่าใส่แล้วมันดูดีและก็งามตาเนาะทุกคนเนาะแท้จริงมันเขาวัดมันก็ถูกต้องแล้วนะทุกคนเชี่ขาต้องใส่สุดไทยหรือว่าถ้าเป็นยุราวก็ต้องใส่ผ้าทงเนาะทุกคนใส่ผ้าทงแล้วก็ผ้าเบียงเนาะทุก okay, คนโอเคทุกคนตัดภาพมาที่น้องโนนนาเนาะทุกคนตอนนี้น,น้องโนนาก็กําลังเลือกสุดใส่อยู่นะทุกคนว่าจะเอาสุดใดดีเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ยังเลือกนะทุกคนว่าจเจ้าสุดใดดีมันจะงามมัจึงสวยนะทุกคนสําหรับสุดก็มีหลายสุดให้เลือกนะทุกคนเฮาสามารถเดินเลือกได้นะทุกคนมีหลายหานเลยนะทุกคนหานตามทางนี้ทุกคนเฮาสามารถเดินหลาะหันนะทุกคนจนกว่าเฮาสะพอใจนะทุกคนมีหลายให้เลือก พี่เอลส์ตอนนี้น้องเน,นาก็ได้สุดเป็นชีเรียบร้อยแนละ้วทุกคนแล้วเขาจะย่างวัดอรุณเลยทุกคนชวนไวฟฟิจีไม่ได้ใส่หอก็อเป็นตะกองให้แล้วตะกคนเดินไปเลยโอเคแล้วทุกคนตอนนี้เขาก็จะเดินเข้าไปในวัดอรุณเนาะเห็นนกักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็ใส่ชุดไทยกันเยอะดนะตะกอนชุดนี้เขาเริ่มตอนที่ 150นนร้อยห้าสิบบาทนแล้วก็รวมแต่งคมแล้วก็ไปรไ่รวมแต่งหน้าตับเครื่องประดับต่างๆแล้วก็ร้อยห้าสิบแล้วก็ขึ้นไปร้อยกว่าบาทสองร้อยก็มีนะทุกคนตอนนี้นะักท่องเที่ยวมากันเยอะนะทุกคนภาพบรรยากาศตอนนี้ก็อยู่ที่บ่ายสองกว่าแล้ทุกคนชุดนี้เสาได้สามสมมงแล้นะทุกคนสามสมมงเลยนะทุกคน ป้าผ่าบรรยากาศตอนนี้นะทุกคนคนมากันเยอะเลยมากันเยอะมากพากันเสาสุดแล้วก็มาใส่สุดไทยแบบนี้เลยนะทุกคน เ็นไงข้างในช้าเขาแล้วว้า wow. ว นี่กำลังสร้างใหม่นะทุกคนสร้างใหม่สวยงมางมมากตอเดี๋ยวเาก็จะขึ้นไว้พระอยู่ในโบสถ์นะทุกคนเข้าไปทางไหนแบบนี้นะทุกคนคือว่าสวยงามมากเล้กุกคนเนะแบบการตกแต่งนะี่โอ้โห สุดยอดอลังก,การจริงๆเลยทุกคนบพหาน้าและสาวต่างชาติจึงอยากมาเที่ยวเนาะคือสะอาดและก็งามตาขนาดเลยนะทุกคนเป็นแบบลูลานะนะวัดนี่แบบเอาเบึงข้างนอกนี่เหมือนแบบวัดเก่าแก่อย่างประมาณนี้เขาไปทางในเนาะทุกคนมันบอกเก่าเลยนะทุกคนไม่เยี่ยมเลยนะทุกคนแบบสะอาดงามตาเลยนะทุกคนเขาก็หลายคนก็นจะมาเข้ากราบรประพุทธรูปอยู่ตรงนี้นะทุกคน โอเคแล้วทุคนตอนนี้เขาก็จะกำลังเดินเข้าไปข้างในนะทุกคนคนเยอะมากมีแต่คนต่งางชาตินี่เราเอาเข้าไปทางในก็เห็นสาวต่งางชาตินักต้องเที่ยวมากันเ,เยอะกันจริงๆนะทุกคนแต้มไปหมดนะทุกคนลังไหลเข้ามานะทุกคนมาถ่ายหูถ่ายภาบรบาราศแล้วก็คือว่ามันเป็น,ปนวัดโบราณน,นะทุกคน ส่วนมากนะทุกคนคนไทยบ่อย ok จะมาวัดนี้นะทุกคนมาอยู่แต่ว่ามากัน,น่ได้หลายนาะมีแต่สาวต่างสาตั้งนั้นเนาะชีเขานิยมมาเนาะทุกคนตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพญาเลยนะทุกคนสุดยอดจริงๆนะทุกคนแบบว่าความสวยงามนะทุกคนประทับใจจริงๆวัดอารุณเป็นวัด หนึ่งที่ได้ดึงดูดเอาหนักท่องเที่ยวสาวต่างชาตินะทุกคนเพราะว่าสาวต่างชาติมาก็จะมาใส่สุดไทยกันเยอะมากเลยนะทุกคนเพราะว่าเขาจะเอาแบบสอบหรือว่ามักใส่ประเพณีแบบนี้เนะทุกคแนแต่งกายแบบนี้คือสาวต่างชาติเขาสอบนะมักใส่แบบเออใส่แล้วมันดูดีงามเนะทุกคนแล้วก็เป็นวัดหนึ่งที่โด่งดังไปทั่วโลกนะทุกคน เพราะว่าชาวต้องสารนี่มาได้ใส่ชุดไทยนี่ก็ดีใจแล้วนะทุกคนแบบว่าตื่นเต้นมากเลย<อ>เห็นรอยยิ้มของหนักท่องเที่ยวทุกคนได้ใส่ชุดไทยนี่ก็โอ้โหแบบว่าว้าวเลยนะแบบชุดไทยนี่ก็เป็นชุดหนึ่งนะทุกคนที่ทําให้ท่องเที่ยวอยากมาเที่ยววัดอาุนหรือว่าอยากเที่ยวประเทศไทยนะทุกคนและก็อยากมาใส่ชุดไทยนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นชุดที่งามนะทุกคน thằng bạn nhớ đăng kí cho kênh Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

เดินไปางนานปโอเคแล้วทุกคนตอนนี้เขาก็ได้ลงมาถ่ายข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนตอนนี้เขาก็มาถ่ายภาพบรรยากาศข้างล่างทุกคนอยู่ทางริมแม่น้าเจ้าพญานะทุกคนตอนนี้เขาอยู่คางริมแม่น้ำเจ้าพญานะทุกคน ไปเฮาไปเบิ่งไปชมกันเลยนะทุกคนว่านักท่องเที่ยวมากันเยอะสําแดงนะทุกคนนี่เนาะภาพบรรยากาศตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณบ่ายสองกว่านะทุกคนบ่ายสองโมงนะทุกคนยังแดดจ้าเอยนะทุกคนนักท่องเที่ยวก็หลังไหลกันมาเรื่อยเรืนะทุกคนเนาะนี่เนาะเป็นวัดที่แบบว่าสะอาดงามตามากนะทุกคนแล้วก็สวยไปหมดตกแต่งด้วยแบบว่าศิลปะนี่สุดยอดจริงๆเนาะ สีมือนะทุกคนตามที่ใบวีจีได้ยินเขาๆมากนลยเป็นวัดที่เก่านะทุกคนเก่าแก่มากทุกคนเป็นวัดโบราณเลยนะทุกคนเป็นวัดอารุณอารามนะทุกคนหอนี้น่าจะเป็นเขาเอินว่าพระพระปรางนะทุกคนประมาณนะทุกคนใบวีจีกับโบหูนะทุกคนทุกคนเห็นนาะนักท่องเที่ยวมากันเยอะกันจริงๆนะทุกคน มาทายหุบ่ายภูริยากาศเนาะทุกคนคือแบบบรรยากาศมันดีเนาะมากันเต็มเลยนะทุกคนมีแต่สาวต่งางชาติทั้งนั้นเนาะการเดินทางมาก,ก็สะดวกสบายเนาะทุกคนแล้วแต่คนจะเดินทางแบบดเนทุกคนเดินทางทางเรือหรือว่าทางบกก็ได้นะทุกคนเนาะเพราะว่าถ้าเป็นทางเรือนี่ก็เขาจะขึ้นพังไอจะผ่านตากสินมานี่ก็ได้นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นท่าเรือลายท่าทาเรือเลยนะทุกคนเนาะเป็น สะดวกสบายไปหมดนะทุกคนก็เลยเฮตใไ้สาวต่างชาตินักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะนะทุกคนเพราะว่าการไปกันมามันก็สะดวกสบายเนาะประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งเนาะที่ได้ดึงดูดเอาหนักท่องเที่ยวนะทุกคนสําหรับนักท่องเที่ยวสาวต่างชาติหรือว่าสาวโลกนะทุกคนเนาะมาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็ตะลึงเนาะกับประเทศไทยนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นประเทศที่ นาท้องเชียวเนาะทุกคนแล้วก็มันมีแห่งท้องเชียวลยไล้แรงเนาะทุกคนเนาะจหรับนักท่องเชียวชาวต่างชาติหรือว่าชาวโลกได้เข้ามาในประเทศไทยเนาะทุกคนกะบ่อพิดหวังเนาะทุกคนเพราะว่ามันมีแห่งท้องเชียวหลายเนาะมันมีหล้บอนไปเลยเนะทุกคนบอว่าจะเป็นวัดพระแกว้วหรือว่ามันมีหลายสิ่งไล้ย,ย่างสิ่งดีๆเนาะทุกคนให้กับ นัก่องเที่ยวนะทุกคนแล้วก็ตอบโจทย์หนัก่องเที่ยวได้ดีเนาะทุกคนเพราะว่าเป็นการเดินทางหรือว่างานพระห้านะเนาะทุกคนม,นมันบอจิดขัดเนาะแตกต่างกับยยราวนะทุกคนกะบยัดวานะ่าเนาะถ่ายูยราวกะถานักท่องเที่ยวมาเที่ยวลาวกะเจออุปสรรคหลายๆอย่างเนาะทุกคนเพราะว่าประเทศลาวก็มันยังบอดเจริญชั้นประเทศไทยเนาะทุกคนถ้านักท่องเที่ยวได้เขามาเที่ยวในประเทศไทยก็ มันบบมีอุปสรรคยังมากมายนะทุกคนมีแต่ความสะดวกความสบายให้แกกับนักท่องเที่ยวนะทุกคนก็เลยประเทศไทยนะก็เป็นประเทศหนึ่งที่ได้ดึงดูดเอานักท่องเที่ยวชาวโลกจึงอยากมาเที่ยวประเทศไทยกันเยอะเนะทุกคนเพราะว่ามันสบายเป็นหมดเนอะทุกคนคือใบพยจีนี่มาวัดอรุณก็นั่งรถไฟฟ้า bts จากสำโรงแล้วก็มานั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน mrt เนาะ แล้วก็มาออกสถานีอิสราเนานะทุกคนคือแบบมันสบายเป็นมนเนานะทุกคนเข้าไปแป๊บเดียวเองนะทุกคนโดยที่ประ้องลําบากในการเดินทางนะทุกคนนี่แหละที่เฮ็ดไหยน,นักท่องเที่ยวจึงอยากมาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็ลังมาแต่ละปีนี้เนาะรายได้เข้าประเทศไทยนี่สุดยอดจริงๆนะทุกคนเป็นรายได้ทางนั้นนะทุกคนเพราะว่านักท่องเที่ยวลังไหลกันมาเยอะกันจริงจนะทุกคนมาแบบนี้นะทุกคน และก็บ่าว่าแต่วัดอรุณเนอะทุกคนหลายสถานที่เนาะบอกเป็นว่าวัดฝากแก้วนี่ก็มีต่างชาติมากันเยอะนะทุกคนนักท่องเที่ยวมากันเยอะจริงๆไอคอนสยามจัิงสิเนาะและก็มีหลายสถานที่นะสถานที่เที่ยวในกรุงเทพนะทุกคนคือเยอะกันจริงๆโอเคทุกคนสำหรับฟอเรชที่เบิ้งคลิปนี้ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดสับสไครซองใบขีบิจีเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ซองใบพิจีแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปวิดีโอนี้เนาะเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เห็นเนาะทุกคนแล้วก็เพื่อให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวประเทศไทยกันเยอะๆเนาะทุกคนเพราะว่าแชร์กันเนาะทุกคนบางประเทศบาง ทีก็อาจจะยังโบเห็นหรือว่าเห็นแล้วแต่ว่ายังลังเลเนาะที่แบบตัดสินใจยังบ่อยากมาเทุกคนแล้วก็แชร์แชร์คลิปนี่เนาะทุกคนให้ดังไปทั่วโลกนาะทุกคนให้คนบึงไปทั่วโลกนะทุกคนแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยกันเยอะๆนะทุกคนเราคก็บนี้ใบจีกับ่บมียังหลายนะทุกคนก็มีซ้ำนี้เนะทุกคนอย่าลืมนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไทยองใบเกจีนะทุกคน รับคลิปนี้ไปพดีขอตัวลาไปก่อนบายบายเจอกัน EP หน้าหรือว่าคลิปต่อๆไปนะทุกคน